คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม กราบบังคมทูลความเท็จ ไม่ทราบว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าวันก่อนกลุ่มมวลชนบิ๊กเนมนัดกินข้าวคุยเรื่องป่วยทิพย์ชั้น 14 กัน ก็ได้ข้อสรุปว่าจะไปเยี่ยมปปช.เพื่อสอบถามว่าจะเอาไงกับคดีเทวดาทักษิณเพราะมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่ามีคุณโม่งคอยล็อบบี้ไม่ให้ปปช.ชุดใหญ่ชี้มูลความผิดข้าราชการนักการเมืองที่อยู่ในขบวนการช่วยนักโทษไม่ให้ติดคุกแม้วันเดียว มาวันหวยออก 16 ธันวาคมหวยออกจริงๆครับสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการปปช.รับหน้าที่โฆษกสำนักงานปปช.อีกหนึ่งตำแหน่ง แถลงข่าวชัดถ้อยชัดคำ คณะกรรมการปปช.พิจารณารายงานการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเห็นว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพียงพอจึงมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยให้คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 51 โดยให้ดำเนินการไต่สวนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐสังกัดกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวม 12 คน ทั้งนี้หากในชั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดให้ดำเนินการไต่สวนกับบุคคลดังกล่าวต่อไป บุคคล 12 รายประกอบด้วย 1. นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ 2. นายสิทธิสุธีวงศ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 3. นายชาญวชิรเดชรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 4. นายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร 5. พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุเมื่อครั้งเป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ 6. พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ 7. พันตำรวจเอกชนะจงโชคดีนายแพทย์สบ5โรงพยาบาลตำรวจแพทย์เจ้าของไข้และผู้ออกใบความเห็นแพทย์ 8. พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ออกใบความเห็นแพทย์ 9. นายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ 10. แพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์แพทย์ผู้ตรวจร่างกายขณะรับตัวผู้ต้องขังใหม่ 11. นายสัญญาวงหินกองพัสดีเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร 12. นายทันพิสิทธิ์ขบวนพยาบาลเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เบื้องต้นทั้ง 12 คนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายนะครับจนกว่าปปช.จะชี้มูลและมีคำพิพากษาของศาล และเบื้องต้นอีกเช่นกันทั้ง 12 คนคือเจ้าหน้าที่ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการส่งตัวทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบ และให้ทักษิณอยู่รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งครบ 180 วัน ทั้งที่ไม่เจ็บป่วยจริง เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำ เบื้องต้นยังไม่มีนักการเมืองครับ เพราะยังไปไม่ถึงจุดนั้น ฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเอาผิดได้แค่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติสาวไม่ถึงตัวคนบงการ มันแค่เริ่มต้นครับ ฟังจากทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดูเหมือนว่าปปช.จะถามอะไรทั้ง 12 คน ตอบได้หมด เพราะมีหลักฐานเต็มมือ เพราะตัวเองได้เห็นหลักฐานหมดแล้ว ก็ไม่ทราบไปเห็นตอนไหน เนื่องจากก่อนนี้ออกตัวล้อฟรี ว่าขนาดเป็นรัฐมนตรียังขอเวชระเบียนนักโทษเทวดาดูไม่ได้เลย เพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย ก็เข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมเห็นหลักฐานหมดแล้ว ส่วนตัวมีความเชื่อมั่นทั้ง 12 คนที่ถูกระบุชื่อ เพราะได้เห็นหลักฐานแล้ว ได้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบตามหลักวิชาชีพที่เป็นสากลทุกประการ และถือเป็นเรื่องที่ดีที่ปปช.รับเรื่องไว้ไต่สวน เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสังคม การเข้าไปไต่สวนจะทำให้บุคคลที่ยังไม่ได้ส่งหลักฐานจะได้มอบข้อมูลและหลักฐาน เนื่องจากเรื่องนี้มีประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย กรณีผู้ป่วยจะมีกฎหมายคุ้มครอง จึงไม่ได้นำหลักฐานส่งไป ซึ่งได้เคยสอบถามไปว่าหากมอบหลักฐานไปแล้ว และมีการนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมือง ก็จะนำเรื่องนี้ไปส่งมอบให้กับปปช.และผมเชื่อมั่นว่าปปช.จะอยู่บนเหตุผลและข้อมูล ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ต่อไปนี้ ประเด็นนี้จะเข้าสู่กระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็พิสูจน์กันไปครับ กล้องวงจรปิดชั้น 14 ที่ควรเป็นหลักฐานเด็ด ดันมาเสียตอนที่ทักษิณเข้ารักษาตัว แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะข้อปฏิบัติการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่เวรควบคุมผู้ต้องขังป่วยที่รักษาตัวยังโรงพยาบาลภายนอก กรณีการควบคุมผู้ต้องขังป่วยที่รักษาตัวยังโรงพยาบาลภายนอกนั้น กำหนดขั้นตอนและวิธีการค่อนข้างละเอียดและรัดกุม เพื่อป้องกันมิให้ผู้ต้องขังมีช่องโอกาสในการหลบหนี เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมจะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด จะแบ่งหน้าที่กันเองในลักษณะผลัดกันเฝ้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมจะต้องถ่ายภาพหรือวิดีโอคอลรายงานส่งให้กับผู้บังคับบัญชาเพื่อประโยชน์ในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ให้รายงานผ่านช่องทาง Line หรือช่องทางการสื่อสารอื่นตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำกำหนด มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ การส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอคอลเมื่อจัดส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอคอลแล้ว จะต้องพิมพ์ข้อมูลภายใต้ภาพถ่ายหรือวิดีโอคอลได้แก่ชื่อ นามสกุล ของเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุม ชื่อผู้ต้องขัง วันเวลาที่รายงาน หมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุม หมายเลขโทรศัพท์ประจำวอร์ดที่ผู้ต้องขังป่วยรักษาตัวอยู่ และหรือข้อมูลอื่นๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ รายงานการปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้บังคับบัญชาทราบเป็นระยะ เช่นทุก1 ชั่วโมง หรือตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำกำหนด โดยให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิจารณาตามความเหมาะสมของสถานการณ์ การถ่ายภาพหรือวิดีโอคอลเรือนจำทัณฑสถานจะต้องดำเนินการประสานกับโรงพยาบาลเพื่อขออนุญาตก่อน หากผู้ต้องขังป่วยได้รับการรักษาอยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถถ่ายภาพได้ เช่นห้องฉุกเฉินหรือห้องผู้ป่วยวิกฤต อาจพิจารณาถ่ายภาพหรือวิดีโอคอลจากสถานที่ด้านนอก ที่สามารถระบุได้ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงพยาบาลเป็นลำดับต้น ทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจวนเจียนจะเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังรักษาตัวที่ห้อง VIP ไม่ใช่ ICU ฉะนั้นหลักฐานพวกนี้ต้องมี และต้องส่งให้ปปช.หรือไม่ปปช.ก็ต้องทวงถาม จะได้รู้ครับ ป่วยทิพย์หรือป่วยแท้ เทพมนตรีลิ้มปพยอม นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ และนักเทววิทยา โพสต์ข้อความไว้ให้สะดุ้งกันทั้งบาง พระบรมราชโองการฉบับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่ผมเคยตั้งข้อสังเกต ว่าเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว จะเป็นตราบาปไปตราบนานเท่านาน ชั่วลูกสืบหลาน ทั้งนี้ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมา จะกล้าขอไหม เพราะอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณก็เป็นข้อกังขาไม่มีใครเชื่อ ถือเป็นการกราบบังคมทูลความเท็จหรือไม่ และการจำคุกก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริง สองเรื่องที่ว่านี้เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือไม่เกรงกลัวพระบารมีเอาเสียเลย ทั้ง 12 คนหากมีความผิดอาจไม่ใช่แค่บกพร่องในหน้าที่ แต่อาจยังมีส่วนร่วมในการกราบบังคมทูลความเท็จอีกด้วย คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม